ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบสองนั่นเนาะค่ะพี่น้องของปู่ ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่กับรุดไปกับบ่เป็นหยังเนาะค่ะแอดก็ติดตามให้เหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะอาทิตย์หนึ่งก็มีอยู่ สามวันเนาะค่ะอาทิตย์หนึ่งมีอยู่สามวันเด้อค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะ แอดก็ได้ติดตามมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะวันที่สิบสี่เนาะค่ะสิบสี่ธันวาคม ธันวาคมหกห้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา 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 ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ค่ะพี่น้องก็ วิ่งเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดบนเนาะค่ะวิ่งลูดบนเนาะค่ะบนวิ่งลูด บนวิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้อง บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ให้วิ่งตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะหก ค่ะ จับคู่นะคะจับคู่บนคือ หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเนาะค่ะพี่น้องสำหรับบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อมาเนาะค่ะต่อมาล่างเนาะค่ะล่าง วิ่งลูด ล่างวิ่งลูดเนาะค่ะ เจ็ดเนาะค่ะ เจ็ดตัวเดียวแข็งๆเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ จับคู่นะคะพี่น้องจับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ ค่ะ เด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะก็ได้ให้มาแล้วสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่สิบสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบสี่ ค่ะวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่ธันวาคมหกห้าเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะบนวิ่งลูดหกนะคะวิ่งหกตัวเดียวเลยเนาะค่ะพี่น้องจับคู่คือหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเนาะค่ะล่างวิ่งลูดเนาะค่ะเจ็ด จับคู่คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ หลักสามเนาะค่ะมีสามหนึ่ง สามสอง สามสี่เนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะปูไหมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูได้ไหมาแล้วเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะในวันพุธที่สิบสี่ธันวาคมนี้เนาะค่ะพี่น้องกับลาวพัฒนาเนาะค่ะของปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะวันที่สิบสองนั่นก็เขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่ก็ลุดไปก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แอดก็ติดตามให้เหมือนเดิมเนาะค่ะ ค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าปูจะเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะสำหรับ บนเนาะค่ะพี่น้องบนเนาะค่ะพี่น้องแอดก็จะ ฉีดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะค่ะตัวที่แอดฉีดนี่เด้อค่ะตัวที่ปูเน้นให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวที่ปูเน้นให้เนาะค่ะ อันฉีดหนึ่งนี่ก็คือเป็นตัวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะฉีดสองนี่คือ ตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะคือตัวเน้นคือตัววงกลมเนาะค่ะ ถ้าขีดสองก็จะเป็นตัวเน้นหน่อยนะคะพี่น้องนี่เด้อค่ะพี่น้องแอดวงกลมให้เนาะค่ะตัวที่ปูเน้นเนาะค่ะ ต่อมาล่างเนาะค่ะวิ่งลูด เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเจ็ด เน้นที่ เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เจ็ดสอง เจ็ดสี่เนาะค่ะ สามหนึ่งก็จะเป็นรองสามสองก็จะเป็นรองสามสี่ก็จะเป็นรองนะคะพี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักชอบก็ คลิปนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลย สำหรับแนวทางเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาค่ะกับหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนเนาะค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องใช้สติเนาะค่ะ แอดก็ เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ปูก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยนี่ช่วงนี้เงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้องโรคภัยไข้เจ็บก็มาหลายเนาะค่ะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะมาจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะปีใหม่แล้วเนาะค่ะก็ขอให้จะใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกมื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็เหลืออีกบ่กี่วันเนาะค่ะก็จะปีใหม่แล้วก็จะสิ้นปีแล้วเนาะค่ะก็สิปีใหม่เข้ามาก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รักษาสุขภาพร่างกายดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าหวยไทยบ่ว่าหวยลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ได้ให้มาเนาะค่ะ หวยลาวพัฒนานี่แอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนี่ยแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งหกตัวเดียวเนาะค่ะหกเนาะค่ะพี่น้องบนวิ่งหกตัวเดียววิ่งรูด หกตัวเดียวเนาะค่ะล่างวิ่งรูดเจ็ดเนาะค่ะตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะตัวเดียวเน้นๆเลย สิบสี่ธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะแอดจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะบน วิ่งรูดหกนะคะหกตัวเดียวแข็งๆเลยเนาะค่ะพี่น้องจับคู่คือหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเนาะค่ะบนเน้นที่หกสาม หกสี่ หกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านี่ก็จะเป็นตัวรองเด้อค่ะ ล่างเนาะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดตัวเดียวเน้นๆเนาะค่ะจับคู่คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เน้นที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่เนาะค่ะตัวรองลงมาก็คือสามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่เนาะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่อง ค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ